迟到มาสาย ขอโทษครับ 对不起 ขอโทษครับ 老师 คุณครู 我ฉัน 迟到了มาสายแล้ว ขอโทษครับผมมาสาย 为什么会为什么会ทำไมถึง 为什么会迟到ทำไมถึงมาสายล่ะ 我ผม ผมทำอะไร 起床太晚了ผมตื่นสายครับ เพราะว่า 因为เพราะว่า จัวเทียนเมื่อวาน อ๋อ จัวหวาน ไม่ใช่จัวเทียน จัวหวาน เมื่อวานเย็น จัวหวาน เมื่อวานเย็น我很晚才睡觉เพราะผมนอนดึก 晚才睡觉小朋友เด็กๆ小朋友เด็กๆจำเป็นต้องเอี้ยว早睡จำเป็นต้องนอน早睡早起จำเป็นต้องเข้านอนแต่หัวค่ำแล้วก็ตื่นให้ไวนะคะ早睡早起记住啊记住แปลว่าจำไว้记住啊จำไว้นะ记住啊อ่าก็มีโขตรงหัวนะคะ记住啊โอเค是的ครับ以后以后ก็คือต่อไปนะ以后我ฉัน不再太晚睡了จะไม่นอนดึกแล้ว太晚睡了จะไม่นอนดึกแล้ว我才不会迟到ผมจะได้ไม่มาสาย很好คุณครูบอกดีมากเลย很好回来回坐เข้าไปนั่ง回坐นะคะ 回座位开เข้าไปนั่งแล้วก็เปิด开始上课了เข้าไปนั่งแล้วก็เริ่มเรียนได้คำว่า开始ก็คือการเริ่มนะคะ上课ก็คือชั้นเรียน上课了โอเค เรามาเรียนรู้คำศัพท์กันคำว่าหวานหวานสมัยชื่อนะหวานซื่อสายหรือดึกนั่นเองนะคะ มีอะไรอีกชื่อเต่าเมื่อกี้ไปแล้วเนาะจี้จู้จี้จู้แปลว่า จำไว้อีห่ออีห่อก็คือภายหลังอีห่อ ต่อมาจั่วเว่ แปลว่าที่นั่ง โอเค ตรงนี้มันจะมีหลายคำศัพท์อย่างคำว่านั่งใช่ไหมคะ มีเหลี่ยงเหลี่ยงเหยินแล้วก็มีตัวนี้ ให้ดู จู่ เหิงสู่เหิงนะคะ ตรงนี้จะมีวิธีการจำอยู่นะคะ อยู่ในบทศัพท์จีน ทั้งหมดนี้เป็น สิบ เทคนิคอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ทัก แอท สี่ห้าหก เอ็ม บี อี เอ็กซ์ ยู นะคะ ทักไปแล้วนะคะ ถามเจ้าหน้าที่ว่ามันมีโปรโมชั่นอะไรในแต่ละวันทักถามได้เลย แอท สี่ห้าหก เอ็ม บี เอ็กซ์ ยู คัดจีนเครือปุ้ย ใจเจียน